ากรับชมนะคะ เป็นแหวนวงไหนดีอยากได้เป็นวงไหนดีนะคะแม่ค้ามีทั้งหมด6วงให้คุณพี่เลือกนะคะแล้วก็มีเป็น3ทรงทรงแรกจะเป็นทรงกระบอกค่ะพี่2วงทรงที่2จะเป็นทรง ฮ่องเต้นะคะทรงที่3จะเป็นท้องปิงค่ะแบบบนสุดอะค่ะได้เลยค่ะคุณพี่ รับเป็นบนสุดนะคะคุณพี่2วงนี้พี่ชื่นชอบนะคะเป็นวงไหนดีหรือว่ารับเป็นแบบบนสุดเลย เดี๋ยวแม่ค้าส่องไฟให้คุณพี่รับชมค่ะ
มีอยู่คนหนึ่งมาจากบ้านส้ม ทักพี่บอกให้มาดูหน้าไลฟ์สดนี่แหละไซส์64นี่แหละท้องปิง
อ๋อของ
บ้านส้มบ้านส้มมาจาก
โอเค รับไซส์ อ๋อ641วงแล้วก็651วงใช่ไหมพี่ พี่รับเป็น641วงแล้วก็651วงใช่ไหมคะ วงนี้65ใช่ใช่